หมายชีวิตค่ะ ตอนนี้ชาวมังกรกำลังจะมีเป้าหมายชีวิต หมายถึงอยู่ดีๆ พลังของคุณคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการทำอะไรใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆนะคะ มาจากความสามารถของตัวเอง หรือช่วงนี้ตัวตนของคุณคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังมีความสามารถที่อยากจะเริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆได้ไหมได้นะคะ อ่าสำหรับการเงิน การเงินค่ะ บางท่านต้องเอาเงินของตัวเองออกมาใช้จ่าย ใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย อ่า อุ้ย นะคะ ใช้จ่ายในเรื่องของของชำรุดเสียหาย ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ทั้งนั้น นะคะ ใช้จ่ายเงินในเรื่องของการทำบ้าน ใช้จ่ายเงินในเรื่องของการซื้อของเข้าบ้านได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ด้วยของชาว มังกรนะคะ ส่วนบางเคสนะคะ ส่วนบางเคสก็จะมองในมุมมองว่าบางท่านมีเกณฑ์การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกย้ายย้ายที่ทำกินได้หมดนะคะ ตรงนี้ อ่ามกรจะมีในเรื่องของอะไรที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ๆกับคุณ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการ มันเป็นเรื่องของจริต มันเป็นเรื่องของอารมณ์ มันหมายถึงการท้าทาย ท้าทายความสามารถของคุณด้วย และมันอาจจะเป็นเหตุที่แบบว่าทำให้คุณได้มีความรู้สึกว่า มันเป็นแรงกระตุ้นนะคะ แรงเร้าใจเรื่องตื่นเต้นอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มีโอกาสมากๆนะคะ ส่วนบางท่านมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนนะคะ มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยน มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ เอ่อ และก็บางท่านอาจจะได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง เงินจากที่ไกลนะคะ ได้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้เงินจากที่ไกลได้ หรืออารมณ์ประมาณว่าอยู่ดีๆได้เงิน ได้เงินจากที่เรา เอ่อ ลงอะไรเอาไว้ยาวๆไปแล้วก็ได้นะคะ ตรงนั้น ส่วนใครที่ต้องการ อืม อยากจะยื่นเรื่อง นะคะ ยื่นสินเชื่อ ยื่นเรื่องกู้ จะมีโอกาสด้วยนะประกรณ์ แล้วก็มองในมุมกลับช่วงนี้ก็จะจ่ายเงินนะคะ มองในมุมกลับช่วงนี้จะจ่ายเงิน หรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้จะมีใครเข้ามาส่งเสริมคุณในเรื่องของการเงิน และที่สำคัญตรงนี้เขาฟ้องมาว่าชาวมังกรค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมองในมุมมองว่า คุณอาจจะมีติดต่อกับใครแบบไม่เปิดเผย นะคะ อ่า ตรงนี้จะมีโอกาสด้วยนะคะ ติดต่อกับใครก็ได้ที่ไม่เปิดเผยนะคะ ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่แอบส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังในเรื่องของงานโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสแบบว่ามีโชคเกิดขึ้นเลยในเรื่องของงานนะคะ ตรงนั้นได้ด้วย ชาวมังกรค่ะนะคะ ก็ระวังมีใครที่จ้องขัดแย้งคุณนะ ในสายงานได้นะคะ ในสายงานได้คนใกล้ตัวได้นะคะ อ่า ตรงนี้ระวังมีใครจ้องจะจ้องขัดแย้ง